มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทรงพระสิริโฉมงดงาม เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงฉลองพระกุณฑลเหรียญรัชกาลที่สิบ ภายใต้พระสิริโฉมที่งดงาม และสไตล์อันโดดเด่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงฉลองพระกุณฑลหรือต่างหู เป็นเหรียญพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ภาพดังกล่าวถูกนำเสนอโดย ฟูกภูวษา พรธรรมฉัตร ผู้อยู่เบื้องหลังพระสิริโฉมอันงดงาม ต่างมีประชาชนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมอย่างล้นหลาม ทรงพระสิริโฉมงดงาม เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ทรงฉลองพระกุณฑลเหรียญรัชกาลที่สิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ